ราศีกุมฟังให้ดีในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับดวงของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับเพราะว่าดาวพุธดาวศุกร์และดาวจันทร์เนี่ยนะฮะจะอยู่ในราศีมีนนะฮะเป็นดาวคู่ธาตุน้ำในเรือนการเงินของท่านส่งผลโดยตรงต่อเงินความมั่นคงและโอกาสด้านการลงทุนนะฮะต่อทรัพย์สิน ดาวอังคารในราศีเมถุนจะกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ความรักและโอกาสใหม่ๆและที่สำคัญดาวพฤหัสคือเป็นดาวการเงินของท่านโคจรเดินหน้าเต็มที่ในราศีพฤษภส่งผลโดยตรงต่อบ้านครอบครัวและรากฐานชีวิตด้วย แต่ต้องจับตาด้วยนะครับจะมีดาวพุธถอยหลังเข้าจุดเกิดท่านจะเกิดอะไรฟังให้จบกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ คำบวกบวกคำมงคลโชคลาภโชคดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยมหาเศรษฐีเมื่อท่านพิมพ์คำมงคลหรือพิมพ์คำใดๆก็ตามในใต้วิดีโอนี้ขอให้มันสะท้อนกลับสู่ท่านทันทีฉะนั้นพลังงานของดาวจรหลักๆเนี่ยก็จะมีดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะที่ทับที่อยู่ในเรือนเงินและมีดาวราหูด้วยฉะนั้นมันก็มีผลกระทบหลากหลายตามนิสัยดาวดาวจันทร์เนี่ยนะฮะก็จะส่งผลต่ออารมณ์เกี่ยวข้องกับเงินแปรปรวนอาจจะมีรายจ่ายไม่คาดคิดหรือมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่ทันฮะไม่ทันตั้งตัวดาวพุธเนี่ยนะครับเป็นความคิดเกี่ยวกับการบริหารเงินจะมีมากขึ้นนะครับอาจจะมีหัวคิดการค้าขายการลงทุนหรือมีการพูดคุยเรื่องการลงทุนหรือการหารายได้นะฮะดาวศุกร์นะฮะจะทำให้คุณมีโอกาสทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับงานสร้างสรรค์หรือธุรกิจหรือโชคจากความสัมพันธ์ดาวราหูนะครับระวังเรื่องการใช้เงินเกินตัวและการลงทุนที่มีความเสี่ยงการลงทุนที่ตามอารมณ์ตามความอยากจะพาเสียหาย แปลว่าราศีกุมภ์ต้องให้ความสำคัญกับการเงินให้มากมีโอกาสดีแต่ต้องบริหารให้รอบคอบบางคนได้เงินก้อนหรือเงินหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีเพิ่มในเดือนนี้ หกเหตุการณ์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับราศีกุมภ์นะครับในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อหนึ่งนะครับดาวพฤหัสเดินหน้าที่ราศีพฤษภนะครับเป็นโอกาสสร้างความมั่นคงในชีวิต เป็นดาวเงินเดินหน้าไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาเลยนะนะครับแสดงว่าการที่พฤหัสอยู่ในจุดที่สี่ของราศีกุมภ์นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสสร้างรากฐานที่มั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านครอบครัวหรือการลงทุนระยะยาวหรือความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องคนในครอบครัวเหมาะกับการซื้อบ้านขยายที่อยู่หรือการทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะไม่ทางตรงก็ทางอ้อมแต่ต้องระวังเรื่องเอกสารหรือข้อตกลงที่มีรายละเอียดแอบแฝงมีพุธกับราหูอยู่ในเรือนการเงินต้องระวังเงื่อนไขเอกสารสัญญา นิติกรรมเกี่ยวกับเอกสารสัญญาหรือการไปรับปากหรือมีใครรับปากคุณมันทำไม่ได้หรือเราไปรับปากใครมันไม่เป็นไปตามนั้น ต้องระวังมีปากเสียงกับคนได้ง่ายมีปากเสียงกับบุตรบริวารมีลูกมีหลานมาโกหกหรือมีรายจ่ายเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับหลานหรือมีปากเสียงกับบุตรบริวารบางคนได้เงินจากลูกจากหลานก็เป็นไปได้ด้วยนะคือจะมีการลงทุนก็ได้หรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่ต้องใช้เงินนะฮะเคล็ดลับเสริมดวงช่วงนี้ทำบุญเกี่ยวกับบ้านหรือบริจาคให้สถานสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือคนไร้บ้านใส่เสื้อเหลืองสีเหลืองก็ได้นะเสริมพลังด้านความมั่นคงใครที่กำลังคิดเรื่องบ้านหรือการลงทุนคอมเมนต์บอกหน่อยในช่วงนี้นะครับ ข้อสองนะครับการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสดีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นได้ด้วยคุณอาจจะได้รับเงินก้อนและมีช่องทางรายได้ใหม่หรือมีรายรับเพิ่มได้เงินบางอย่างเพิ่มเข้ามาเช่นมีคนโอนให้คุณก็ได้แต่ต้องระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยบางคนอาจจะต้องจ่ายเงินก้อนเพื่อการลงทุนหรือภาระทางบ้าน นะฮะมันจะแปลอย่างนี้ก็ได้นะนะครับในช่วงนี้นะครับอาจจะเสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเราหรือคนใกล้ตัวเช่นซื้ออะไรบางอย่างมาบำรุงสุขภาพหรือเสียเงินไปเพราะยา ให้ทำบุญเกี่ยวกับอาหารนะฮะในข้อนี้นะครับแล้วก็ใช้สีเขียวในการแต่งตัวเพื่อเสริมโชคเรื่องเงิน นะใครที่กำลังมีเรื่องเงินที่ต้องจัดการคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ข้อสามนะครับความรักจะมีพัฒนาการนะฮะแต่ต้องระวังเรื่องความชัดเจนสำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบรักจากการทำงานหรือคนที่มีอายุมากกว่ามันแปลอย่างนี้ก็ได้นะครับคนมีคู่ต้องพูดคุยกันเรื่องอนาคตหรือเรื่องเงินหรือมีเรื่องที่ต้องเคลียร์ให้แน่ชัดหรือมีกิจกรรมบางอย่างที่ต้องทำร่วมคู่จะเอาใจมาผูกพันเป็นพิเศษหรือมีเรื่องให้เขาต้องแบบมาง้อมาตามใจเราใครที่กำลังมีความรักต้องตัดสินใจนะครับคอมเมนต์หน่อยนะครับบอกหน่อยนะข้อสี่นะครับราศีกุมภ์เนี่ยมีดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับอยู่ในเรือนการเงินมันแปลว่าคุณอาจจะได้เงินจากต่างเพศในเดือนนี้ได้เงินจากเพศตรงข้ามนะฮะหรือมีเพศตรงข้ามมาเกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน บางคนถ้าดวงดีจะได้เงินจากต่างเพศ นะครับได้เงินจากบุตรบริวารถ้าคนพื้นฐานดวงไม่ดีเนี่ยจะเสียเงินไปเพราะลูกไปเพราะต่างเพศมันแปลอย่างนี้ก็ได้จะมีการแบ่งเงินออกเป็นก้อนๆเป็นช่วงที่คุณจะมีการเดินทางไกลด้วยในเดือนนี้คุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆเสียเงินไปเพราะลูกหลานบุตรบริวารและได้เงินไปเพราะลูกหลานบริวารเกิดเป็นสองเหตุการณ์นี้ก็ได้ซึ่งไม่ใช่คนคนเดียวกันที่เขามาให้คุณคุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆที่อยากเดินทาง เพื่อแสวงหาโอกาสใหม่ๆหรือหาความรู้ใหม่ๆเข้ามาหรือมันเหมาะกับการเรียนคอร์สใหม่การอบรมหรือการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆโดยเฉพาะด้านการสื่อสารแต่ต้องระวังเรื่องการสื่อสารผิดพลาดและความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนหรือเอกสารผิดพลาด ใครที่กำลังคิดจะเรียนอะไรใหม่ๆหรือเข้าคอร์สเสริมเรียนอะไรบางอย่างระยะสั้นนะฮะหรืออยากเริ่มกำลังคิดว่าอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับข้อห้านะครับ หลังวันที่สิบหกเนี่ยดาวพุธถอยหลังมาอยู่ราศีกุมภ์ มันเป็นช่วงที่ทบทวนชีวิตและโฟกัสที่ตัวเองหรือต้องกลับไปทบทวนเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับอนาคตของคุณหรือสิ่งที่คุณทำผิดพลาดหรือสิ่งที่ทำดีแล้วเอามาทบทวนพัฒนาหรือมันจะมีแผนในการเปลี่ยนแปลงชีวิตบางอย่างบางคนอาจจะต้องกลับไปเจอคนจากอดีตหรือเคลียร์เรื่องเก่าที่ค้างอยู่หรือมันจะแปลว่าจะได้เจอบริวารที่เขาห่างไปนานๆมีเรื่องบุตรบริวารที่ต้องคิดเป็นพิเศษบางคนเกิดโครงการใหม่เกิดโปรเจกต์ใหม่นะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับมีการจัดการเกี่ยวกับเอกสารหรือใบอนุญาตหรือเกี่ยวกับมรดกหรือได้เดินทางไกล หรือได้ไปโรงพยาบาลก็ได้นะครับใครที่รู้สึกมันแปลว่าได้รักษาสุขภาพคิดถึงสุขภาพมากขึ้นก็ได้หรือมีการวางแผนบางอย่าง หรือมีเป้าหมายบางอย่างที่ต้องโฟกัส เพื่อตัวเองก็ได้ใครกำลังรู้สึกว่าต้องจัดระเบียบชีวิตใหม่คอมเมนต์บอกหน่อยในช่วงนี้นะครับ ราศีกุมภ์นะครับดาวการเงินเดินหน้าเคลื่อนแล้วก็เล็งไปในเรือนการงานแต่ว่าในช่วงเดือนนี้คุณระวังเกิดศัตรูในวงการในวงงานบ้าง หรือว่ามันแปลว่ามันแปลว่าคุณจะเกิดโปรเจกต์ใหม่ใครที่มีลูกน้องจากการทำงานให้เครดิตลูกน้องให้มากเขาพร้อมที่ช่วยเหลือแต่ระวังมีปากเสียงกับลูกน้องลูกหลานบ้างในช่วงเดือนนี้เนี่ย ใครโสดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสมีต่างเพศเข้ามาพูดคุยนะครับ เกิดขึ้นได้ด้วยดาวมหาอุดอย่างดาวศุกร์เนี่ยมันอยู่ในจุดเนี้ยใครที่รอเงินจากบ้านจากรถจากหลักทรัพย์หรือจากต่างประเทศหรือรอใช้เงินไปกับการศึกษาหรือรอเงินจากต่างประเทศเนี้ยมีมุมดีๆแล้วก็เป็นช่วงที่ใครรอเงินก้อนใหญ่จะได้แน่นอนนะครับก่อนสิบสามพฤษภาคมพฤหัสก็เคลื่อนเดินหน้าศุกร์ก็เป็นมหาอุดจนถึงสองมิถุนายนเนี่ย ใครที่รอดำเนินการเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์จะสำเร็จก่อนสิบสามพฤษภาคมใครที่มีรายได้เกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะจะดีราศีกุมเนี่ยนะครับผมมีเครื่องรางหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเฉพาะราศีคุณโดยแท้เลยนะครับนี่คือพุทธสิกขีที่หนึ่งนะปางมหาจักรพรรดิเพื่อความสำเร็จทางโลกมาก่อนแล้วก็ค่อยทางธรรม ซึ่ง การบูชานะฮะพุทธสิกขีรุ่นนี้นะครับก็มีประสบการณ์นะอันนี้ผมจะเอาผู้บูชาจริงนะเขารับโชคใหญ่ไปเจ็ดแสนนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเขาไลน์มาบอกในแอดมินก็แคปไว้ให้เนี่ยคนนี้เขาบอกสวัสดีค่ะบูชาพุทธสิกขีมาค่ะมีโชคเจ็ดแสนบาทตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีโชคใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะศรัทธาพระองค์ท่านมากเนี่ยเจ็ดแสนบาทครับเขาส่งเลขบัญชีมาให้ดูทำงานราชการค่ะไม่ได้ค้าขายถ้าเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีจะเป็นเงินกู้ยืมมาค่ะเพราะมีรายได้รายเดือนค่ะนี่ก็เป็นประสบการณ์เขานะคนนี้เขาบอกว่าบูชาพุทธสิกขีมาค่ะถูกหวยลาวบ่อยค่ะคนนี้เขาบอกเขาเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งแต่เขาได้เลขท้ายสองตัวได้ค่าเลี่ยมผ้าคืนเลยเขาเอาผ้าผ้าไปเลี่ยมสวยมากนะเลี่ยมแล้วเขาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเขาผิดตัวหน้าสามใบแต่เขายังให้เลขท้ายสองตัวนะก็เป็นโชคของเขานะอันนี้ก็บางท่านก็เป็นนักธุรกิจเอาไปลงทุนเอาไปเพิ่มสติปัญญาในการตัดสินใจอะไรเงี้ยเอาไปเทรดหุ้นเป็นนักเทรดอะไรเงี้ยพุทธสิกขีเนี่ยนะเป็นเครื่องรางที่ช่วยเสริมพลังแห่งปัญญาและการศึกษานะเป็นหลักด้วยนะฮะใครที่ต้องใช้งานที่ต้องใช้การตัดสินใจใช้ปัญญามากๆอันนี้ก็เหมาะนะครับเป็นนักธุรกิจอย่างนี้ฉะนั้นพุทธสิกขีคือใครคือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกในจักรวาลนี้ฉะนั้นพุทธสิกขีเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกซึ่งให้เข้าใจว่าเป็นองค์เดียวกันในแต่ละที่ถ้าตามนิกายเถรวาทเนี่ยจะเรียกว่าพระตันหังกรพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกในพุทธวงศ์ทรงเป็นต้นแบบแห่งปัญญาและการเปลี่ยนแปลงนะฮะซึ่งเหมาะที่ราศีคุณจะบูชาเลยตามมหายานคือพระวัชรธารพุทธะหรือพระสมันตภัทรพุทธะถือเป็นต้นกำเนิดของพระพุทธเจ้าทั้งหมดและเป็นผู้ครองพลังแห่งปัญญาตามอภิปัจจยาเนี่ยคือพุทธนิรันดร์คือพลังแห่งผู้รู้แจ้งและนวัตกรรมตามพระสายกรรมฐานสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยเรียกพุทธสิกขีว่าพุทธสิกขีที่หนึ่งซึ่งเป็นพลังแห่งปัญญาและโชคลาภบางแหล่งบางที่มาจะเรียกนะฮะพระมหาจักรพรรดิแต่ให้เข้าใจว่าแล้วแต่ปางที่สร้างนะฮะแต่ให้เข้าใจว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะมีที่มาเป็นองค์เดียวกันเป็นเจตนาในการบูชาพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลจะช่วยเสริมพลังให้คุณดึงดูดโชคลาภเร่งโอกาสทางธุรกิจและนำความสำเร็จให้เข้ามาเร็วขึ้น พุทธสิกขีรุ่นนี้นะครับได้รับการปลุกเสกจากตำราโบราณนะที่ผมศึกษามาเป็นตำราโหราศาสตร์โบราณเช่นคัมภีร์สุริยะสิทธานตะเป็นคัมภีร์ดาราศาสตร์ที่มีอายุกว่า ห้าพัน ปีที่มีการแก้มีการปรับแปลงแก้ไขเป็นภาษาอังกฤษออกมาด้วยก็มีโอกาสได้ศึกษานะคัมภีร์โบราณเล่มนี้นะครับแต่ก็คัมภีร์นี้มีความเชื่อว่ามหาฤาษีผู้เขียนคัมภีร์หรือรจนาคัมภีร์นี้ขึ้นมาให้ถูกถ่ายทอดองค์ความรู้จากสุริยเทพด้วยยังเป็นคัมภีร์มหาฤาษีอื่นๆเช่นมหาฤาษีปรสรมาฤาษีพระฤคุอย่างเงี้ยนะครับผู้กำหนดหลักโหราศาสตร์เวทนะฮะผู้พยากรณ์โชคชะตาล่วงหน้าหลายพันปีเนี่ยก็ผมก็ศึกษามาเอาองค์ความรู้ในตำราของมหาฤาษีโบราณมาคำนวณฤกษ์คำนวณพลังจักรวาลเขาเรียกนะฮะเพื่อให้เครื่องรางของเรามีอำนาจในการหนุนราศีกุมภ์โดยเฉพาะเลยนะครับ นะก็คือการคำนวณพลังจักรวาลเนี่ยนะครับก็ใช้หลักจากตำราโบราณเหล่านี้นะครับเพื่อเร่งโชคลาภและเปิดเส้นทางสู่ความสำเร็จสูงสุดนะฮะไปเสริมพลังของดาวมฤตยูซึ่งอยู่ในพื้นฐานราศีคุณดาวมฤตยูทำให้เพิ่มพลังแห่งนวัตกรรมคิดนอกกรอบและพลิกชีวิตให้สำเร็จไปเสริมพลังของดาวพฤหัสจะไปขยายโชคลาภไปขยายเงินขยาย โอกาสในการทางธุรกิจและความมั่งคั่งไปเสริมพลังของดาวราหูดึงดูดโชคใหญ่และเร่งความก้าวหน้าทางการเงินนะครับทำไมต้องมีพุทธสิกขีพุทธสิกขีเนี่ยนะครับมีความเชื่อว่านะครับจะสามารถเสริมพลังแห่งปัญญาดึงดูดโชคลาภจากไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ช่วยให้คุณคว้าโอกาสที่ดีและตัดสินใจได้อย่างแม่นยำเร่งความมั่งคั่งทำให้ธุรกิจและการเงินเติบโตอย่างรวดเร็วเปลี่ยนแปลงพลังแห่งความคิดล้ำหน้าของราศีกุมให้กลายเป็นโชคแบบมหาศาล นั้นนี่คือกุญแจในการปลดล็อกโชคชะตาและความมั่งคั่งของราศีกุมเอาไปติดตัวพกติดตัวหรือตั้งบูชาได้มีคู่มือในการบูชาและเคล็ดลับเสริมหนุนดวงเฉพาะราศีกุมเลยส่งไปให้อันนี้ปลุกเสกเฉพาะราศีกุมเลยนะฮะตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะมีจำนวนจำกัดนะครับนะก็จองด่วนโอกาสนี้นี่จะหมดไปก่อนนะครับฉะนั้นก็ลองทักแอดมินไปที่ข้อความนะครับเปลี่ยนพลังของคุณให้เป็นโชคดีที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับนี่คือเครื่องรางแห่งปัญญานวัตกรรมและโชคลาภสำหรับราศีกุมโดยเฉพาะ